สวนจิกแดนคนดี สตรีสาวโสภา สูงคาเครื่องจักสาน ตำนานบุญสงกู ป่าดงดูแสนสวย ร่ำรวยยาเส้น งามเด่นพระธาตุนารายณ์ ยิ่งใหญ่ล้ำกองยาว ครับ มื้อนี้ก็เป็นกำหนดการนะครับสำหรับพิธีอัญเชิญพระอุปคุตนะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนห้านะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่สระน้ำหนองคูยางนะครับกะ เชิญชวนพี่น้องนะครับ มาร่วมแห่พระอุปคุตได้เลยนะครับ ครับพี่น้องสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณมณฑลพิธีครับ อ่างเก็บน้ำหนองคูยางครับ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นศาลย่าพ่อปู่ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ คอยปกปักรักษาพี่น้อง ชาวบ้านกล้วยบ้านหนองคูยางนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็เวลาเอาบุญเบิกบ้านนะครับ ชาวบ้านกล้วยนะครับ แล้วก็บ้านหนองคูยางจะมาทำพิธีอยู่ตรงนี้ครับ ครับสำหรับประวัติบ้านหนองคูยางนะครับ คือมีแม่ยีมนนะครับ อีแม่ยีนางนะครับได้ส่วนลูกหลานจากบ้านดอนน้ำคำครับ มาตั้งรกรากเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในปีนั้นนะครับสิมีบ้านเรือนอยู่รุ่นแรก เพียงสองหลังคาเรือนนะครับ สาเหตุที่เพิ่นได้อพยพมานะครับ ก็คือบ้านดอนน้ำคำครับ มีไก่ป่ามีอีแห้งอีกาครับ บินเข้ามาในหมู่บ้านบ่อยๆครับ แล้วก็มีผู้คนล้มป่วยแล้วก็ตาย บ่เว้นแต่ละเดือนครับชาวบ้านจึงพากันกลัวครับ บางครัวเรือนครับที่อพยพมานะครับ มาตอนหัวค่ำเพิ่นจะได้สักส่วนเฉพาะลูกหลานของเพิ่นครับ แล้วก็ตอนที่เพิ่นอพยพมาเนาะครับ เพิ่นก็สิ เย็บใบบัวนะครับ แล้วก็เอาน้ำแล้วก็เอาใส่หัวครับ ในขณะเดินทางมาเพื่อป้องกันบ่ให้ มีสิ่งชั่วร้ายนะครับ ติดตามมานำครับ เป็นพิธีการแตกบ้านครับของคนโบราณ แล้วต่อมาครับก็สิมีครอบครัวอื่นมาสมทบอยู่ เป็นจำนวนหลายหลังคาเรือนครับ และก็ในการประชุมการจัดตั้งชื่อหมู่บ้านครับ เนื่องจากบริเวณรอบหนองน้ำบนคูคันแท้ครับ มีต้นไม้ยางขนาดนี้ครับ เกิดขึ้นอยู่รอบด้านครับ ตลอดจน ตามท้องไฮ่ท้องนาครับ ก็ได้ ตกลงกันว่าให้เอิ้นชื่อหมู่บ้านตามสภาพดังกล่าวครับชื่อว่าบ้านหนองคูยางครับ มีหนองน้ำสาธารณะครับที่เป็นเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่ครับ